หน่วยย่อยที่ 3.5 การวิเคราะห์สูตรด้วยคณิตศาสตร์พื้นฐาน การใช้ฟังก์ชันและการสร้างกราฟ การใช้งานโปรแกรมประเภทตารางการคำนวณ เราจะใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อที่จะตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูล จากกรณีศึกษาการวิเคราะห์ข้อมูลในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน หรือจะเป็นข้อมูลที่เราเขียนโครงการขึ้นมา โดยมีวิธีการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel 2019 ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเรียกใช้งาน Microsoft Excel 2019 เราต้องไปคลิกปุ่ม Windows แล้วเลือก On App แล้วจะเห็นไอคอน Excel สีเขียวๆ ให้คลิกไปที่ไอคอน Excel 2019 จากนั้นจะแสดงหน้าต่าง Microsoft Excel 2019 ขึ้นมา แล้วเปิดเอกสารใหม่ขึ้นมา จะเป็นการสร้าง Workbook ใหม่ ซึ่งการสร้าง Workbook ใหม่ เราจะเรียกว่าเป็น Blank Workbook เมื่อเราเปิดเมนูไฟล์ New ก็จะเป็นการสร้าง Blank Workbook คือเอกสาร Workbook ว่างๆ เปล่าๆ ขึ้นมา จะแสดงหน้าต่างของ Excel ดังนี้ การใส่ข้อมูลของเซลล์ การแทรกข้อมูลในเซลล์ที่ต้องการสามารถพิมพ์ได้ทั้งข้อความภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และตัวเลข ขั้นตอนของการแทรกข้อมูล 1. ให้คลิกเลือกบนเซลล์ที่ต้องการกรอกข้อมูล 2. พิมพ์ตัวเลขหรือข้อความที่ต้องการ 3. กดปุ่ม Enter จะแสดงข้อมูลทันที 4. ถ้าข้อมูลแสดงผลไม่พอดีกับเซลล์ ให้ใช้เมาส์วางบนเส้นแบ่งระหว่างเซลล์ แล้วลากปรับขนาด เพื่อขยายคอลัมน์หรือดับเบิลคลิกที่ชื่อคอลัมน์ด้านบน การใส่ข้อมูลวันที่เวลาและจำนวนเงิน 1. คลิกเลือกเซลล์ที่ต้องการใส่ข้อมูล 2. พิมพ์ตัวเลขแล้วกดปุ่ม Enter 3. พิมพ์วันที่ เดือน วัน ปี เช่น 6/3/2024 เมื่อกดปุ่ม Enter จะแสดงรูปแบบวันที่ หากต้องการกำหนดรูปแบบใหม่ ให้คลิกเมาส์ขวาที่เซลล์ และเลือก Format Cell คลิกเลือกรูปแบบวันที่ จัดรูปแบบตามที่ต้องการ อีกหนึ่งวิธีให้เลือกรูปแบบที่ต้องการจากช่อง Number Format เพื่อคลิกเลือกรูปแบบ แล้วจัดรูปแบบวันที่ได้เลย จัดรูปแบบตัวเลข จัดรูปแบบสกุลเงิน การลบข้อมูลในเซลล์ หากผู้ใช้งานพิมพ์ข้อมูลแล้วพิมพ์ผิด ต้องการแก้ไขหรือลบทิ้ง สามารถทำได้ 1. คลิกเลือกเซลล์ที่ต้องการแก้ไข 2. พิมพ์ข้อมูลใหม่ลงไปในเซลล์ หรือในช่องของฟังก์ชัน แล้วกดปุ่ม Enter 3. ต้องการลบข้อมูลในเซลล์ ให้คลิกเลือกเซลล์ คลิกปุ่ม Delete เลือก Delete Cell Delete Sheet Row คือลบทั้งแถว Delete Sheet Column คือลบทั้งคอลัมน์ Delete Sheet คือลบข้อมูลทั้งหมดในชีต หากเลือก Shift Cell Left ลบเลื่อนข้อมูลเซลล์ทางด้านซ้ายมาแทนที่ Shift Cell Up ลบเลื่อนข้อมูลจากเซลล์ด้านล่างมาแทนที่ด้านบน Entire Row คือลบทั้งแถว Entire Column คือลบทั้งคอลัมน์ จากนั้นกดปุ่มโอเค การใส่ข้อมูลอัตโนมัติด้วย Autofill หากผู้ใช้งานต้องการแสดงข้อมูลในตารางแบบต่อเนื่อง โดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ เช่น หมายเลข วันที่ เดือน สามารถใช้ Autofill เพื่อช่วยจัดการข้อมูล 1. คลิกเลือกเซลล์ข้อมูลที่ต้องการใช้ แล้วนำเมาส์ไปวางตรงมุมขวาด้านล่างของเซลล์ กดปุ่มเมาส์ซ้ายแล้วลากไปยังจำนวนเซลล์ที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มไอคอนดังภาพ เลือก Fill Series ส่วนคำสั่ง Copy Cell จะเป็นการทำเหมือน Fill Formatting Only Copy รูปแบบอย่างเดียว ไม่เอาค่าหรือสูตรมาด้วย เราจะใช้ Fill Without Formatting Copy ค่าหรือสูตรอย่างเดียว แต่ไม่เอารูปแบบมาด้วย เราจะใช้ Flat Fill การกำหนดตัวอย่างข้อมูล จากนั้นระบบจะคาดเดาการแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติ ดังแสดงในภาพเป็นการเลือก Fill Series เพื่อ Copy Cell การแทรกคอลัมน์และแถว ถ้าต้องการแทรกคอลัมน์หรือแทรกแถว หรือเพิ่มข้อมูลบางอย่างลงไป ควรทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือกตำแหน่งคอลัมน์ที่ต้องการแทรก 2. กดปุ่ม Insert แล้วเลือก Insert Sheet Column 3. แทรกแถวใหม่ คลิกตำแหน่งแถวที่ต้องการ 4. คลิกปุ่ม Insert แล้วเลือก Insert Sheet Row ดังแสดงในภาพ การใช้งาน Text Wrap ถ้าต้องการพิมพ์ข้อความยาวๆ แล้วต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ ให้ใช้ Wrap Text เพื่อให้แสดงข้อความหลายบรรทัดในเซลล์เดียว ข้อที่ 1 เลือกเซลล์ที่มีข้อความยาว แล้วกดปุ่ม Wrap Text ดังไอคอนตัวอย่าง และแสดงผลลัพธ์ การ merge ข้อมูล ถ้าต้องการรวมเซลล์2เซลล์เข้าด้วยกัน เพื่อให้แสดงข้อมูลในแบบที่ต้องการ ข้อ 1 คลิกเซลล์ที่ต้องการ merge หรือรวมกัน กดปุ่ม Merge and Center ดังไอคอน และได้แสดงผลลัพธ์ตามที่ต้องการ Worksheet พื้นฐาน สามารถกำหนดชื่อ ลบ เคลื่อนย้าย Copy ใส่คอมเมนต์ และอื่น ๆ ใน Worksheet ได้ตามต้องการ ข้อที่ 1 ตั้งชื่อให้กับ Worksheet เมื่อเรากรอกข้อมูลลงใน Worksheet แล้ว ต้องการตั้งชื่อให้ตรงกับข้อมูลที่กรอกไป ก็ให้คลิกที่รายการ Rename คลิกที่ปุ่ม Enter ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อหรือตั้งชื่อ Worksheet ใหม่ ดังภาพ การค้นหาและแทนที่ ใน Worksheet จะมีการค้นหาและแทนที่ข้อความหรือตัวเลขที่ต้องการ ตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้คลิกปุ่ม Find and Select แล้วเลือกที่ Find และพิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหาลงไปในขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ให้แสดงตำแหน่งข้อความที่ค้นหา ขั้นตอนที่ 4 ให้กด Close หรือปิด Dialog Box ขั้นตอนที่ 5 หากต้องการแทนที่ข้อความ ให้เลือกคำว่า Replace พิมพ์ข้อความที่ต้องการแทนที่ลงไป และคลิกปุ่ม Replace All คือต้องการแทนที่ทุกข้อความ ดังภาพ การจัดเรียงข้อมูล หากมีข้อมูลในตารางต้องการจัดเรียงแสดงค่าจากมากน้อยหรือน้อยไปมาก ควรทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกข้อมูลที่ต้องการจัดเรียง คลิกปุ่ม Sort and Filter แล้วเลือก Sort Smallest to Largest เพื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก จากนั้นให้เลือกออปชันแรก แล้วเลือกปุ่ม Sort เพื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากทันที ขั้นตอนต่อมาให้เรียงข้อมูลจากมากไปน้อย เราต้องคลิกที่ปุ่ม Sort and Filter แล้วเลือก Sort Largest to Smallest ก็จะถูกจัดเรียงทันที ดังแสดงในภาพ ฟิลเตอร์ข้อมูลด้วย Auto Filter ในตารางข้อมูลจะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Auto Filter เพื่อเรียกแสดงข้อมูลที่ต้องการเท่านั้น ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. ลากคลุมข้อมูลที่ต้องการใส่ Auto Filter 2. คลิกปุ่ม Sort and Filter เราเลือก Filter 3. แสดง List Box ทางด้านบนของแต่ละหัวข้อ 4. ถ้าต้องการเลือกหัวข้อประชาสัมพันธ์ที่มีตัวเลข 5,000 ให้คลิกปุ่ม Option ตัวเลข 5,000 จากนั้นให้คลิกปุ่มโอเค ขั้นตอนต่อมาข้อมูลที่ปรากฏจะมีตัวเลข 5,000 เท่านั้น หากทำการยกเลิกการทำฟิลเตอร์ ให้คลิกปุ่ม Sort and Filter แล้วเลือกฟิลเตอร์อีกครั้งได้เลย ดังแสดงภาพ การบันทึกไฟล์ การสร้าง worksheet และกรอกข้อมูลลงไปใน worksheet เรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการบันทึกไฟล์เพื่อเก็บไฟล์ที่ต้องใช้นำกลับมาใช้อีกครั้ง โดยที่ให้ไปปุ่มบันทึก ตามไอคอน หรือไปคลิกที่เมนูไฟล์ เลือก Save เลือกตำแหน่งจัดเก็บไฟล์ เลือก Browse ตำแหน่งที่จะบันทึกไฟล์ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อลงไปที่ช่องของ File Name แล้วกดปุ่มบันทึกหรือ Save ให้เรียบร้อย ดังปรากฏในภาพ